เพราะว่าผมชาวบ้านเขามาหาว่าผมฆ่าภรรยาผม
โอ้ย
ผมก็เลย แล้ว ผมก็พ้นมลทินไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ คือวันนั้นกลัวว่าชาวบ้านจะต่อว่าให้เหรอฮะว่าเราเนี่ยไปทำร้ายภรรยาเรานี่เหรอฮะ ทำไมเราไม่บอกตำรวจไปอ่ะ
ขยับออกหน่อยครับขยับออกหน่อย
ที่ไปทำแผนทำไมลุงทำทำ
ขยับออกหน่อยขยับหน่อยขยับหลังหน่อยขยับหลังหน่อย
มีคนบังคับ
ไม่ไม่ขยับหน่อยขยับหน่อยมันเบียด
เราเป็นแค่คน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องขู่ล็อกต้องขู่ล็อก ตอนนั้นทำไมเราไม่บอกตำรวจไปว่าเราไม่ได้เป็นคนฆ่าเนี่ยทำไมต้องกลัวด้วยครับ
ผมยังสับสนอยู่ครับ
ตายตายตาย
บ้านที่ไหนพี่